รายการวันที่ 12 มกราบริษัทส่งสินค้าให้บริษัทบิ๊กบีจำกัด ได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งซื้อไว้ตามใบรับคำสั่งขายวันที่ 8 มกราและจัดทำใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันส่งมอบสินค้า ให้เราเข้ามาที่โปรแกรม Smartbiz 366 นะคะ คลิกที่ Order to Cash เป็นงานคลิกที่งานขายเชื่อ ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ คลิกปุ่มเพิ่มค่ะ ใส่วันที่เป็นวันที่ 12 มกราค่ะ คลิกที่ชื่อลูกค้า เป็นบริษัท Big B จำกัด ให้เรากดปุ่มค้นหาเอกสารนะคะ ก็จะขึ้นรายการที่เราได้ทำเอาไว้ค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้นะคะ รายการก็จะมีเครื่องซักผ้า พัดลม และทีวีค่ะ ถ้าเราจัดส่งครบตามที่เราได้รับคำสั่งซื้อมาแล้ว ให้เรากดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นรายการที่เราเพิ่งบันทึกไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะส่งไฟล์ PDF ให้ลูกค้าให้เราคลิกเข้าไปค่ะ กดที่พิมพ์ค่ะ แล้วให้เราบันทึกไฟล์เป็น PDF ได้เลยนะคะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วให้เรากดออกได้เลยค่ะ